ค่ะ มัดจำอะไร
เอาก็ซื้อรถไง ซื้อรถนะครับอันนี้ซื้อจริงนะครับนี่ไม่ใช่ทำเล่น เอากดปากกาหน่อย
มัดจำคันนั้นใช่ไหม เอาไปเสร็จแล้ว
ไม่ได้ทำมัดจำกับทางอู่สงวนศักดิ์นี่นานมากโหแล้ว ตั้งแต่ซื้อคันสุดท้ายไปคันสีดำอ่ะน่าจะ10 ปีแล้วมั้ง
นานแล้ว
10 ปีแล้วไม่ได้ซื้อรถกับอู่เนี้ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
กระบะ3 เมตร 8นะพี่เนาะ
โอ้โหจะทำไมต้องทำไม่เป็นอ่ะ
กระบะ 3 เมตร 8 3 ไม้
นะ
3 เมตร 8 3 ไม้นี่นะ
ทำปกติเด้
ฮะ
ทำปกติ
3 เมตร 6
เออ
ใช่ไหม
หารถเทรลเลอร์
2 ไม้
เออ
3 เมตร 6 2 ไม้เนาะ
ทำปกติทำไม่ไปทำไม
ไม่
เออ
3 เมตร 6
3 เมตร 8ไปยาก
ไปยากเนาะ
นอกจากรถใต้อะ
ก็นั่นแหละ กระบะ3 เมตร 6
เออ ปกติ
มาหาหัวลากได้รถดำไปเลย
เออ
ผมชอบอยู่แล้ว 7E นะแล้วมาเจอคันนี้แม่งเอ้ยสุดยอด ภายในสีดำ
ไม่ถามเลยเอาเลย
เอาเลย
เบรกไม่ได้เลย
แล้วซื้อราคาเดียวกันกับลูกค้าเลยนะ
มา
อ่ะ
78
อืม
78ซื้อเดียวกันเลย
เงินอยู่ไหน
ฮะ
เงินอยู่ไหน
ตำบลอะไรแว้งหนักนา
แวงนั่งแวงนั่งแวงนั่ง
โอ้โหวันนี้ติด5 คัน
5 คัน ผมขายคนเดียว5 คัน
ห้าคันกับของตัวเอง
เออ
ผมขายคนเดียว5 คันเลยประวัติศาสตร์ฉลองปีนี้เลย
ฉันเป็นนายหน้าคันนี้ดิ
เอ
ส่งท้ายเลย
เอาไป1 ดอกเอาไป1
๊ะฉันนี่
ดอก
ฉันนี่
เธอต้องให้ฉัน
1 ดอก
โอ้ยฉันไม่เอาหรอกดอกนี่ไง
10,000
นะ
เธอบอกฉันเป็นคนขายคันนี้ฉันเป็นคนถ่ายรีวิวลงก่อนเธอ
1 ดอก ขี่ม้าเองตัวเองไปเดินวนอยู่นู่น
อย่าว่าฉันเอาลงคลิปแล้ว
ให้เลย1 ดอก สีไหนว่าถึงจะสวยพี่จิ๋ว สีไหนพี่
โอ้ยกระบอกเข้าสีนี้สีนี้ยังตัวเองจะไปเอาสีอื่น
ผมว่า สีไหนอะ
ไม่รู้ไปถามเราเรากับน้ำเงินยันนะเราใช้แต่น้ำเงิน
น้ำเงินเนาะ
คันตีกับเครื่องนี่ไม่ได้หมายเลข
อ้าวไปเอามาดิ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวค่อยเขียนลงไป
เออกันเองไม่เป็นไร
โอ้โหเดี๋ยวได้คันใหม่อีก
เขียนจริงไหมให้ดูก่อน
เขียนจริงของแต่งจัดเต็มคันนี้ขอพิเศษ
ร้อยพัน
แล้วแต่เสียจิ๊บจะกรุณา
นี่
นี่ เพราะว่าซื้อราคาเดียวกันกับลูกค้าไง
เดี๋ยวจี๊บจัดเลทยันโน่นเลยดอกยางเนี่ย
จัดให้หมดเลย
ดอกยางเลทแล้วว่า
เอาไฟหลังคาเหมือนรถพ่วงเลยนะ ไอ้หลังคาเหมือนรถพ่วงเลยนะรถพ่วงนี่ดูมือผมผมจะเลื่อนอย่างเงี้ยไม่ใช่มือถือเลยเนี่ย
เออ
ผมว่าจะเลื่อนอย่างเงี้ยเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ไฟหลังคามันพ่วงเลยเหรอ
โอ้ยก็ให้น่ะเด้รถตัวเองอ่ะ รถเอาไปใช้เองแหม
เดี๋ยวดูให้
เออดูให้หน่อย โอ้ยอย่างนั้นเลยนะทุกคนนะนั่นแหละ
นู่นนะเอาที่ถอดจากคันอื่นเอามาใส่ได้เลย
อืม
แต่บ้านหน้าไม่เอาเลดแต่หน้าเอาเหมือนรถพ่วงเลยแต่ไม่เอาเลดบ้านหน้า
บอกเขาว่านะตอนเดียว
ตอนเดียว คืออยากได้อยู่แล้วไงเครื่องตัวเนี้ย ถ้าเกิดไม่มีใครซื้อผมเอาไว้เลย
แล้วหัวลากเราถามก่อน
ฮะ
หัวลากดิ
ไม่มีนี่เลยหัวลาก
เอา
แอนจ้า
ต้องนอนอ่ะนอนดู
<laughs>
ไม่มีใครเลี้ยงเอ็มร้อยหรอก
คันที่5ครับคันนี้
จังหวัดเลยจะมานั่น
นะผมเอาแล้วไม่เกี่ยวนี่ดูนี่
ปวดหัวตึง
สวยตึบสวยตึบ
ไปซื้อมาใหม่ป๋าไปซื้อมาใหม่
อะไรจะมาเยอะ
ซื้อเถอะ
นี่เกิดเขาออกไปก่อนเสร็จแล้ว เอา3.60 เมตรอ่ะ
3.60 เมตรมาตรฐาน
เออตามนั้นแหละเอออย่าไปเอาแปดเลย
เอาสีน้ำเงินป๋าหวนเลยสีน้ำเงิน
เออ ต้องน้ำเงิน
น้ำเงิน
รอคิวหน่อยนะ ช้านิดนึง
แล้วผมต้องเร็วกว่าคนอื่นเนี่ย
7 คันนะรถยังไม่ต่อว่ะ
ต้องสีคันคอจิ๋วอ่ะไอ้คันนั่นน่ะ
อืม
สีโคตรสวย
เฮียเชื่อไหมทุกวันนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยกระบงกระบะ
ฝาข้างตัวไหนครับ
ดูดิโหสุดยอด
ฝาข้าง ฝาข้างเอาตัวไหนพี่จิ๋ว
โคตรสวยเลยสี
เอาตัวเก่าเนาะ
ตัวใหม่นะน้ำไม่เข้า
ฝาข้างตัวไหนพี่จิ๋ว
อืม
ตัวไหนฝาข้าง
ตัวร้อนนะ ตัวนี้ร้อนนะ
อืม
ที่ผมชอบตัวเก่าอ่ะเนาะ
นะเก่าเขียนรถ
พอใส่กระดูกกันเหรอ
ตัวเก่านั่นแหละเหมือนคันนี้มันตัวเก่า
ฝาท้ายอะ ฝาท้าย
ฝาท้าย แบบติด
อืมปิดที่แข็งแน่
ไฟท้ายแบบติดกระบะ
ฝาท้ายปิด
จัดติดคัสซีไปเลย
เย่
อี
<laughs> บ้านผมถอยหด
อืม สีคันนั้นมันตอนนั้นทำไปเหมือนมันเป็น
ฝาข้างตัวเก่าเนาะ
ฮะ
แห้งช้าเหมือน
ฝาข้างตัวเก่า
ฝาข้างตัวเก่า
เนาะ
เป็นกึ่งเองได้
มันน่าเป็นกึ่งแห้งช้า
ฝาข้างตัวเก่าสวยกว่า
ทนมาก
ทนมาก
ทนมาก ทนมาก
ไฟท้ายยึดกระบะ
ใช่
กระบะอาจจะต้องทำปีเนี้ย กระบะหมดแล้ว
โอ้ไม่น่าทำ
สิบ
แล้วทีนี้เราต้องมาคิดยากเรื่องจะมา
15 ปีได้มั้ย
นะ
เลือกสีอีกนั่นแหละ
15 16 ปีได้
ทำสีสีดำอะ
สีดำ
จากคนหัวดำๆมากลายเป็นหัวขาวแล้ว
เอามาดูหน่อย เอามาเบิ่งหน่อย
มันก็น่าทำ
สีไหน
ต้องว่าสีไหนวะ
ทนจริง
คัสซีกับเลขเครื่องค่อยเขียนเนาะ
เอามาดู
เขามีคันเดียวเขาไม่ล้นต่อ
พี่จิ๋วบอกให้เอาสีน้ำเงิน
เออสีน้ำเงินดิต้องสีป๋าเนี่ยสวย
สีฟ้านี่แหละแต่ว่า แก๊ปดำมันก็เอาต้องเอาสีไหนสีน้ำเงินป่ะ
มืดเลย
แล้วแต่
มันจะมืด
เงินไปเลยเงินทั้งแถบ
น้ำเงินทั้งคันเลย
นี่
เงินทั้งคัน
น้ำเงินแบบไหนดูคร่าวๆเนี่ยพี่
โอ้มันจะมืดมันจะมืด
เนี่ยลองดูไอ้พวกเนี้ย
ก็น้ำเงิน
ตามมือซ่อม
รถเสียจิ๊บไปแหละ
น้ำเงินแบบเสียจิ๊บมาแล้ว
เออ
คันไหน
นั่นไงพ่วงไง
เออ
มันออกไอ้ตัวนั้นเหรอ
อืม
นี่มันจะทำน้ำเงินแก้วมาคัน
อ้าวมันจะ
ไม่ใช่น้ำเงินตัวที่ H2 นะจะเป็น เงินตัวใหม่มันกำลัง
อืม
สั่งอยู่
เอาตัวใหม่ไหมล่ะน้ำเงินตัวใหม่ไหม
ลองดูลองดู
เออน้ำเงินตัวใหม่เนาะ
เออที่เฮียจะสั่งเนี่ย
เนี่ยถ้าแก๊ปดำสีน้ำเงินมันจะมืดไปนะ
จิ๊บเอารูปให้ดูนะคันนายะไอ้คันที่แต่ว่าให้พ่อดู
มันมืดไปมันมืดไป
มืดแรงก็เหมือนคันนั้นเลยอะ
นะ
คันที่เราดูไงนู่นอ่ะ
ดูพี่ดูเดี๋ยวคันนี้นะเห็นไหมนะมืดไหมเนี่ย
สียังมีเวลาเลือกไม่ต้องไปซีเรียส
อีกหลายวัน
โอ้ยนาน
แดงไปเลยไป
โอ้รถคันนี้ไม่นานไม่ได้เหรอเออนี่
อ่ะ
เนี่ยผมจะทำเสร็จแล้วจะออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะพี่นะเสียจิ๊บให้ดูนี่ทำเสร็จแล้วออกมาเป็นรถคันนี้เลย
อันนี้ของร้าน
เฮ้ย
ร้านของพี่สมชาย
ออกมาเป็นคันนี้เลย
งั้นเอาอีกคัน
เออ
ของร้านพี่สมชายโทโบเนี่ย
อ๋อไอหัววันนั้นผมไปร้านแกหัวน่าจะหัวกำลังทำอ่ะ
อืมสวยนะเขาทำ
น่าจะกำลังทำหรือเปล่าหัว
ไอ้สีเดี๋ยวผมสีเขียนสีน้ำเงินก่อนนะ แล้วเอาแบบนี้เหรอ
สีน้ำเงินนี่แหละแบบนี้แหละ
เดี๋ยวรอคันนั้นมาเดี๋ยวส่งรูปไปดู
ข้างใน
รถทดลอง
อ้าว
อันนี้สีใหม่ที่ป๋าว่าเนี่ย
นะเนี่ย
อันเนี้ย
เดี๋ยวรอไอ้คันทดลองมา
อันนี้จะให้เสียจิ๊บเป็นน้ำใจนะหลังคาไฟหลังคานะเออนะ
เออ เอาตามเนี่ย
นั่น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 
ไฟหลังคา
ของแต่งไม่ต้องไปเขียนเยอะหรอกเขียนว่าของแต่งเต็มแค่นั้น
เออ
ใช่แต่งเต็มแต่งเต็ม
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เสียจิ๊บ
วางฝุ่นอะไร
บางฝุ่นเต็มมาดิ โอ้
เขียนพวกวางฝุ่นพวกอะไรเต็มไปก่อน
เต็มไปเลย
อย่างอื่นไม่ต้องไปเขียนหรอก
เสียจิ๊บเป็นคนละเลงเลยคันนี้รถผม
เต็มแล้วไม่ต้องใส่แล้วเต็ม
รถผมจะเอาไปขายสัก
เนี่ยลงโพสต์ขายมีคนรออยู่นะ
บอกเลยของแต่งเพียบนี่เธอเดินไปดูไฟอย่างนั้นหลังคาอย่างนั้นเลย
อืม
รถจะออกมาทรงนี้เลยไฟหลังคา
ทรงไหนทรงล้ำอยู่ดิ
นี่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 
เนี่ย
นี่เออนี่นี่นี่พ่วงเนี่ยคันนี้นี่แหละนี่แหละจะออกมาเป็นทรงนี้เลยรถเรา
อันนี้ได้ไหม
แหมแล้วมันกระบะมีเนียม ไม่เอากระบะมีเนียมบ้านเราใช้ไม่ได้กระบะมีเนียม นั่นแหละ พูดแต่เครื่องสวยมาก เครื่องไม่ได้ล้างเลย เครื่องยังไม่ได้ล้างเลย
เครื่องสวยเห็นที่แรกมองแล้วโอ้โห
โอ้โห ไม่มีขี้เกลือเลยตรงหัวฉีดอะไม่มีดินไม่มีอะไรเลยมันเป็นรถที่ไม่ได้ไปวิ่งอะไรเลยเนาะแค่ทดลองขับอยู่ในนั้นแหละ
อืม
แล้วทีนี้เวลาขับไปมึงจะชนใช่ไหมกดปื้อดันคันเร่งขึ้นเลย
อืมน่าจะ
มันก็ไม่ไปแล้ว
มันก็น็อกแล้ว หยุด
หยุด
ไม่ต้องเขียนเยอะรู้กัน คนกันเอง
เสียแล้ว
อืม ครับเป็นตูมไปดิ
ทำการเสียเงินเป็นที่เรียบร้อย
เป็นหนี้เห็นเห็นครับ
เตรียมเป็นหนี้ได้
อืม
ผมนี่
เลยครับ
เตรียมเป็นหนี้ได้เลย
ผู้จัดการใช่ไหมผมต้องเซ็นตรงผู้จัดการใช่ไหม้
โอ ผู้จัดการมรดกอะ ผู้จัดการหำหด
โอ้เซ็นไม่ถูกเลยพี่เอ
โอ้ยมือ้ไม้มันสั่นวะเฮ้ย
ย โอ้ยนามสกุลก็เขียนไม่ถูก
เออตายแล้วมือไม้สั่น
เอาเหมือนเล่นเนาะ ไม่ใช่เงินน้อยๆเลยนะ
อืม
เขียนเล่นไม่ได้นะเธอ
เล่นไม่ได้แล้วเนาะเอาจริงไหม
เอาจริง
เอาจริงคนจริงมันต้องจริงเลย
เออ
ไม่มีใครซื้อไปเลย
อืม
ผมต้องการรุ่นนี้ตั้งนานแล้วเดี๋ยวนี้เขาคิดว่าน่าจะไม่ได้ใช้หรอกคันนี้ น่าจะไม่ได้ใช้หรอก
มันจะปิว
คนน่าจะรู้ว่าถ้าผมเอาเนี่ยมันจะเป็นยังไงรถอ่ะ
เออ
ถ้าผมเลือก
เออเจ้าของเอาเองคิดดูแล้วกัน
คิดดูว่าผมต้องรีบเอาอ่ะ
หมดสัญญาพอดีเลยวันนี้
โอ
เออเลขอะไรเลขอะไร
้
มีเลขไหม
มีเลขไหม
ซื้อหวยหน่อย
ไม่มีอ่ะ
มีป้ายทะเบียนไหม
โอ้โห
อันนี้มันจะล้นไปหน่อยนะวางแนวแต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อันนี้ให้เขาดูก็ได้ตัวจริงอ่ะ
นี่ตัวจริงตัวจริง
อืม
ของจริงค่ะไม่โม้ไม่ได้เขียนเล่น
ซื้อขายจริง
แต่ผมต้องมัดจำน้อยเพราะว่าผมมีเงินน้อยเพราะ FC ที่มาซื้อรถที่นี่ผมต้องให้มัดจำ150,000เพราะว่าเงินเยอะผมเงินน้อย
อืมนั่นนั่นนั่นอืม อืม อืม
ผมต้องไปหาเงินอีก
อืม
ต้องกลับไปวิ่งดินต้องกลับไปตะลอนตะลอนหาเงินอีก
สงสารนะ FC ก็ donate มาคนละ10 บาท
พี่จิ๋วต้องออกเยอะกว่าเพื่อนนะเพราะว่ามาด้วย
10บาท 15 บาท พี่จิ๋วออก15 บาท
มีผู้ค้ำไหมพี่จิ๋วเป็นผู้ค้ำต้องออกด้วย
เออ
หัวใจเต้นตุ๊บตุ๊บ
โอ้ยเป็นหนี้เรียบร้อยแล้วเซ็นไปเนี่ย
เราซื้อรถราคาเท่าคนอื่นเลย
เออ
เนี่ยเห็นไหมอันนี้คือเรื่องจริงที่แบบว่า
เออ
รถไม่ต่อกระบะ
เว ลาเราขายรถเนี่ยเราไม่
8 คันมั้ง
อืมใช่ใช่ราคาเดียวกัน
ได้พิเศษกว่าคนอื่นเลย ราคาเดียวกันเป๊ะ
ช่างต่อกระบะก็ปวดหัวแน่
รถเยอะ
8-9 คันแล้วยังไม่ได้สั่งต่อ นะสั่งต่อพร้อมกันอ่ะปีหน้าเจอกัน
อืม
เอาอีกแล้ว เอาด่วนพิเศษเลยไหมคันนี้
ปีหน้า
ได้ใจเย็นอันนี้แม่งเหมือนเซ็ตดัมมาแล้วว่ะพี่
ไม่
ต้องย่นอีกวะ
ย่น
อืม
มันเหมือนสเปซดำแต่มันต้องได้ย่น
จะเข้ามาเยอะ
มันเป็นสองท่อนอ่ะมันเหมือนรถขยะอะไรตอนนั้นอ่ะ
มันต้องย่นมันต้องย่น
อืม
เดี๋ยวไปขึ้นไปทำบัญชีเรียงคิวก่อนใครเป็นใครก็ไม่รู้
ผมน่าจะก่อนเพื่อนไปอีก3 อาทิตย์อ่ะคันนี้
นี่ นี
ข้ามไป่ก่อน3 อาทิตย์เลย นู่นคันหนึ่งเอาอีกไหมเธอคันหนึ่งกำลังมาเนี่ย
เอาจัดไปจัดไป
มีลูกค้าแล้ว
คันเนี้ยมันโดนใจเราเพราะอะไรส
เจไฟดิ
ายไฟมันมีลูกค้าแล้ว
มีลูกค้าแล้ว
อืม
เราไม่ไปดู
คันเนี้ยสายไฟกระจกอะไรดูอยู่หมด
อืม
ยกมาแบบว่ามันเป็นกระจกไม่
เซตมันของมัน
ได้ถอดเลยอ่ะ
เนี่ยคันนี้ก็ที่ว่าโทรไปหาเจ้าเมื่อเช้าถามว่าจะเอาไม่เอาเพราะเจ้านี้เขารอรถอยู่
อ๋อที่อันนี้นะที่บอกว่ากำลังจะมา
อืม อ่า
ก็ได้คันนี้พอดี
เขาได้คันนี้พอดีก็เจ้าของพี่จองก่อนเจ้าพี่ไม่จองเขาก็ต้องเอาคันนี้ไปก่อน
เขาก็ไม่เสียใจหรอกคันนั้นสวยจะตาย
อืม
คันนั้นแหละ สวย
เขาไม่ลงมาดูรถหรอกเขาโอนมาจำมา
ก็เหมือนซื้อกับผมนี่แหละก็
ไว้ อืม
จบกันกลางอากาศเลยเขามั่นใจว่าเราเลือกให้เขาดี ยังไงก็ออกมาดีอู่นี้ทำยังไงก็ออกมาดี
อืม
อู่เนี้ย
ก็ต้องทำให้มันดีอะเนาะไม่ดีเสียอีก
โอ้
ส่งงานหยาบๆไม่ได้
ใครไปเปิดประตูรถเราไว้เธอใช่ไหม
บ้าเหรอ ไม่ได้เปิด
ถามจริง
เป็นรถของเราแบบเต็มตัวแล้วใช่ไหมนี่
อ๋อรถของเราซะด้วย
นี่ใช่ เนี่ยผมเห็นรถคันนี้ผมถลกถูกถลกแล้ววะ
นั่นน่ะ
มันต้องได้มันต้องโดนอ่ะคันนี้
คนเรามันอย่างเงี้ยเร็ว
ถ้าเกิดว่าเราไม่ล่นช่วงถ้าเกิดว่ามีคนอยากได้กับผมเนี่ย
นี่ ไม่มีปรึกษานะพี่เป็นไงเอาเปล่า
อืมเอาเลย
ถ้าทำกระบะข้อเกษตร5
เออ
เมตรได้ไหมพี่ว่าคันนี้
อืมน่าจะพอดี
มันช่วงล้อ4 เมตร 20 ได้เนาะ
น่าจะพอดี
แต่มึงก็ต้องต่อตูด
ได้ ฮะไม่ต่อคัสซีมันยาวเลย
ต่อ ยาวอ่ะ
ยาวไปข้างหลังอยู่ มันไม่ใช่ว่ารถตัดท้ายมานะมันเป็นรถสุดเลย ไปได้แล้วอ่ะเรากลับ
โอเคค่ะพี่น้องบ๊ายบายค่ะ
ไปไหนต่อเนี่ย
เอน่า
โอ้โห